มาแอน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 มา ดึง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 มา มาเลย มาเออค่อยๆมา เดินยังไม่ได้ นั่งรถถลายแล้ว มาเร็วๆมา เดี๋ยวล้มนะ มาเดินหน้ามา ค่อยๆมา มาเร็วๆถ่านมันไม่มี ตกใจ มา มาเร็ว อย่าไปจับอย่างอื่น หนูว่าจับรถของหนูมาเลย รองเท้าจะหลุดเหรอ มาเลยค่ะ มา มา ค่อยๆมาเร็ว ดึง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  เฮ้ยไม่เป็นหนาเท่าไหร่ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอย่าล้มนะ ไป เก่งมากเลย9 เดือน เด็ก9 เดือน รถใครซื้อให้เนี่ยฮะ รถใครซื้อให้ ป้าจับฉลากได้ตั้งแต่หนูยังไม่เกิดนะ ป้าจับฉลากได้อะตั้งแต่หนูยังไม่เกิดเลย อ่ะเดินมาถอยหลัง มาเลยมาเลยเอออย่าล้มนะ ถอยถอยชนตู้เย็นนั่นน่ะ อ่ะเลี้ยวก่อน รองเท้าหนูเอาออกก่อน ชนตู้เย็น ชนตู้เย็น ถอยมามันจะช็อต จับรถแล้วก็ถอยหลังอ่ะ เดินหน้าไปข้างหน้า นะ นะ ไปเรื่อยๆ ดูเท้าดิ ยังไม่ถึงที่เลยเก่งอ่ะเอามามา ไปไปไป ไปหาพ่อไป บินไปบินบินบิน บินบินบิน เก่งจังเลยว่ะ เอาละตบมือแป๊ะแป๊ะก่อนตบมือแป๊ะแป๊ะยังไง อย่า เสาไฟนั่นน่ะ อันนี้ นะ บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย นะ มันไปไม่ได้แล้วมันชนตู้แล้วนี่ชนตู้ชนเสาแล้วค่ะ มาถอยมา อ่ะถอยมาเดินหน้ามา Nammon นะ Nammon 9 เดือนค่ะ แล้วนั่น ขับรถ เอาบึนบึนมาบึนบึนมา บึนบึนมาเลย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย ล้มแล้วล้ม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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว Nammon หนูอายุเท่าไหร่แล้วคะ หนูอายุ9 เดือน ขับรถบึนบึนบึนแล้วค่ะ ขับรถบึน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 แล้วจะไปไหนคะ จะขับรถไปไหนคะ บึนบึนเหรอ ว้าวมาทางนี้มา หันหน้ามาทางนี้ มา หันหัวรถมาทางนี้เรา ชนแล้วชนแล้ว ไม่เอา หันมาทางนี้ มา มา ไม่ไม่แวะไม่แวะ ไปเลย ไม่แวะไม่แวะ ขาชิดหนูจะล้มเลย ไปแล้วนะ